เออ
สามสี่
เออ มันเป็นจั่งใดเกาะ
เอื้อยสิบอกตอน <laughs> เอื้อยเอาให้กินแม่นบ่บอยกับถือกาแฟแม่นแบบบอยก็เลยฉีกแม่นบ่
อยากหัว
เออ ฉีกซองหนึ่งแม่นบ่เอื้อยก็ว่าเอ้ามันสิบ่ฮู้รสชาติผมบ่สนจ้ะฉันฉีกซองแล้วก็เทผงใส่ปากเลยค่ะคือแบบเอามันคือหอมแท้เป็นผงเอามันเอาคือแสบกระเทผสมลงเลย
อืม เออ
เห็นบ่นั่งคุยกันบ่พอยี่สิบนาทีเห็นบ่ส่วนเอื้อยเขามานั่งในห้อง
บ่บ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอื้อยจะถาม คือคือตอนแรกโตชงกาแฟหยังออกมา
กาแฟ three in one ของอ่ายี่ห้อยี่ห้อหนึ่ง
เออ
อ่าซองละห้าบาท
เออ ทีนี้เอื้อยเลยย้านโตบ่รู้รสชาติกาแฟของเราเอื้อยเลยบอกบ่บ่อยากให้โตผสมแม่นบ่
เออ ใช่
โตก็เลยบ่ฟังโตก็เทผงใส่ปากจุ๊บเออแซ่บ <coughs> หอม
ใช่มันก็เลยว่าเอ้าไม่ไม่ก็คือเราอยากรู้รสชาติคือบอกเลยว่าบ่มีไผตั๋วข่อยได้กาแฟอันยี่ห้อ
เออ เออ
three in one หนึ่งก็รู้แล้วกินแล้วรสชาติเป็นยังไงใช่ไหมและกาแฟอ่าโซวี่คอฟฟี่นี้
อืม
อ่าไม่ต้องชงจ้ะฉันเทกรอกปากแค่ประมาณนิดเดียวเฮ้ยแค่ฉีกซองเห็นว่าเอ่ยเห็นว่าฉีกซองฉีกซองอุ้ยหอมเทใส่ปากเอ้ามันคือแสบแท้แต่กระเทสมกันเลยจ้า
หอมเพิ่นว่า แต่สม
แล้วก็นั่งคุยไปตัดเล็บไปเฮ้ยกูเริ่มม้วนท้องแล้วสักพักหนึ่ง
โอ้ตั้งแต่ตอนตัดเล็บเลยบ่ม่วนทองอ่ะ
ใช่เริ่มม้วนท้องเฮ้ยกูเริ่มห่อนแล้วเริ่มม้วนท้องเป็นยังไงวะก็เลยเออชวนมานั่งในห้องทำงานอ่ะส่วนเอ๋ยเขามานั่งในห้องก็เลยว่าให้เอ๋ยเขาไปหาเอ๋ยว่าเขาห้องน้ำก่อนตายแล้วหาก็ปวดท้องไอ้วะ
โอ้ ว้า ว อืม โอ้ยอยากหัว
สิเขาโดนเอา
ไอ้การมาถามเขาอีกเด้ข้อยปวดท้องก็บ่ว่าเด้
ไม่ไม่ก็โอ้ยเสียมันเสียบุคลิกคุณหมอเนาะก็เลยว่าเอาใช่ปะอ๋อโอ้ยเอื่อยกดสักโคกแล้วกูรอดก็เลยก็เลยว่าพอดีเอื้อยไปหาในห้องเด้อไปรอในห้องนะถึงแบบก็เฝ้าแรงเขาพอพอนางล่มแค่นั้นบอกเลยบ่ถึงหานาทีเลยพ่อนปึ๊บ
เอาคุณหมอ ว้าย
ประมาณสองวิแล้วพยายามเบนมันไม่ออกสักพักหนึ่งยืดขึ้นปกตินั่งนั่งถ่ายจะนั่งหนีใช่ไหม
เออ
พอยืดขึ้นเอากูคือจงลงท้อง
พุ่งหายบ่
กูคือกูคือเบา
โอ
มันเห้มือนมันเหมือนเบามันเหมือนโดนนวดคลายเส้นมาใหม่ๆอ่ะ
ว้าว
อ่ะแล้วทีนี้ก็เลยว่าเอาลองเอาอันอันเอียงเกาะฟักบัวชำระ
อ่า
มาฉีดล่างล่างอ่าล่างตูดมันบอ
อ่า
ลองเพราะเราต้องเอานิ้วเอานิ้วนิ้วนิ้วควานไอ้ล้างล้างตรงไอ้ทวารใช่ไหม
อืม อ่า
มันเป็นมันมันเหมือกเหมือกน้ำมันหมูนี่แหม
เออ
ก็เลยว่าเอากูพอท่านกินไฟเบอร์อยู่เด้เอามันคือดีท้องออกแล้วแท้ก็เลยว่า
เพิ่งสั่ง
แล้วก็ตื่นเต้นเพราะว่า ฉันรู้และการตลาดตัวใหม่นี่แหละ บอกเลยสำหรับคนที่ทุนน้อยและต้องการลดน้ำหนัก
สุดยอด
บอกเลยนะ กาแฟโซวี่คอฟฟี่นี้ตอบโจทย์แน่นอน เพราะว่าหมอบิ๊กบอสกินมาแล้ว แค่ซองเดียว บอกเลย ผู้ใดบอกขี่ยากถ่ายยาก โซวี่คอฟฟี่จะตอบโจทย์คุณได้
เดี๋ยวบอกเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวพอดีอ่าอันอันนี้เฮาเฮาบ่ได้ตั้งใจว่าเฮาสิมาเอาผลลัพธ์หยังเด้ก็คือว่าเอื้อยไปงานเขาใหญ่มาแม่นบ่
อ่า
บาดที่นี่บอสเพิ่นเซอร์ไพรส์เพราะว่ากาแฟตัวนี้มันเป็นโตใหม่เพิ่นก็เลยให้ให้อ่าเขาเพิ่นเอิ้นว่าไปเขาใหญ่นี่เป็นนักธุรกิจเนาะ
อ่า
ที่ไปคือว่าตัวนี้เซอร์ไพรส์แฮงบาดที่นี่เอื้อยได้มาเอื้อยก็อยากให้ทุกคนที่เพิ่นฮักสุขภาพได้กินเอื้อยก็แจกมาเรื่อยๆเนาะ
อืม
สำหรับคนที่เคยกินฟู้ดแมทริกของเฮาพอมาฮอดตัวเอื้อยก็เห็นอ้าวถือแก้วกาแฟมาเอื้อยก็บอกเออก็อยากให้ตัวเอาไว้ให้กินมื้ออื่นเนาะในความรู้สึกนี่อ่าตัวถือซองเบิ่งให้ให้เพิ่นเบิ่งนำว่าตัวกินอีหยังเออ
นี่จ้ะ
มีการบอกอันสิสีกจักโลดเอ้าเอื้อยก็คิด
ฉีกแล้วก็เทใส่ปากเลย
เอื้อยก็คิดอยู่แต่สิไปส่งใส่กันอิหยังบ่แซ่บมีการมาเทผงใส่ปากเนาะก็เป็นอย่างที่น้องบอสว่า
เราอยากรู้ไงว่ารสชาติยังไงไง ตอนแรกใช่ไหม
เออ อืม
อ่า ว่ามันมีกาแฟ three in one อยู่ในแก้วมันจะเป็นรสชาติอีกแบบหนึ่งนะหวานปะแล่มปะแล่มแล้วทีนี้ก็เลย
อ่า อืม
อ่า เราอยากรู้ เพราะว่าชงกับเทผงมีค่าเหมือนกันแต่ผงอ่ะมันจะเข้มข้นใช่ไหม
อืม อืม
พอฉีกซองเสร็จปุ๊บ แค่ฉีกซองปุ๊บกลิ่นออก
หอมบ่เต้
เอาคือหอมแท้ใช่ไหม พอคือมันหอมเหมือนพวก L-Carnitine
อ่า
อ่า เกี่ยวกับการดูแลเรื่องเซลลูไลท์เพราะผมผมเคยทานมา
อ
ตัวเก่าขอืงอ่า
ม
Foodmatic และเลิศมากเป็นคนที่คอกาแฟ
อ่า
แล้วบอกแล้วตัวนี้แบบเลิศจริงๆ
อ่า
เพราะว่าตัวอื่นเนี่ยทานเนี่ยโอ๊ยโดนหลายชั่วโมงกว่าจะขับถ่าย
ว้าว อื
ตัวนี้บอกเลยนะ
ม
ไม่เกินครึ่งชั่วโมงจ้ะ
เฮากินกาแฟแค่เบิดแก้วเดียวนะน้องบอสน้องบอสก็ว่าไปไปเอื้อยเอื้อยไปนั่งในห้องเพิ่นว่าเฮาก็นึกว่าเพิ่นฮ้อน
อืมที่จริงอ่ะปวดท้องมวนท้องไม่ใช่หรอก
<laughs> บ่ได้เด้ออะไรเฮามานั่งในห้องเพิ่นจะไปไปเอาออก
เออ ก็คือว่า ไล่มานั่งในห้องแอร์เพื่อรอ เพราะจะไปอ่าขับถ่ายถ่ายหนังออกประมาณนี้
อืม โอ้
วันนี้เซอร์ไพรส์มากเพราะว่านัดกับพี่พรจะมาคุยเรื่องเอ่อเรื่องเอ่อ
ย สุดยอด ฟูนแมทิกแต่ละโต
อ่าฟู้ดแมทริกเรื่องแต่อ่า แล้วก็มาดูแลอ่ามาคุยเรื่องอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะอาหารเสริมแต่ละตัวที่เราจะจับให้กับอ่าคนไข้
อืมซอยซอยคน อืม
อ่าประมาณนี้
ค่ะ
และทีนี้ก็เลยอ่ะได้กินได้กินกับโซวี่คอฟฟี่
อืม
อืม
โอ้สุดยอดเลย
ก็เลยตามนี่แหละ ก็คือว่า
มี มีการนั่งลงอีพรก็สิเว้าอันหนึงสู่ฟังว่าติ
อืม
ว่าหันนี่ก็ไปหยังว่าติ
เออ
ถ่ายด้วยล่ะหวะ แบบหาแบบว่า
เลิศ เดามากคือแบบ
ก็เลยบอกขออัดได้บ่น้องบอส
เออ ได้เลยคือสามารถนำคลิปวิดีโอนี้นะ
ตื่นเต้นแฮง
ไปเป็นวิทยาทาน และก็ไปเป็นเอ่อหลายสิ่งหลายอย่างให้กับสมาชิก Foodmatic เพราะว่า Big Boss เคยทานแล้วตั้งแต่
อืม อืม
ตั้งแต่อ่าอะไรอ่ะ หลายตัวมากทานตั้งแต่ปีพศห้าแปด
อ่า
อ่า จากที่ตัวนั้นคือทานตอนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเลือดเกี่ยวกับเม็ดเม็ดเลือดขาวอ่าไม่สมดุลกับเม็ดเลือดแดงและตัวเองต้องเข้าเลือดประจำกินตัวนี้ติดต่อกันประมาณสามเซตไม่ได้เข้าเลือดจนถึงณปัจจุบันนี้
อ่า อืม อืม
อืมเกล็ดเลือดดีมากๆดีกว่าคนปกติอีก
อื
อ่าและทีนี้เชื้อไวรัสที่เคยเป็นตอนนี้ก็เป็นผลลบ
มสุดยอด ว้าว
หาไม่เจอก็เลยแบบเฮ้ย ไอเราก็เป็นหมอแต่เราเป็นหมอแผนอ่าเป็นแพทย์ทางเลือกเป็นแพทย์เกี่ยวกับอ่าพืชสมุนไพรเป็นแพทย์แผนไทย
อ่า
เราสามารถนำ สินค้าหรือว่าเป็น Product Food Matrix เนี่ย เอามาใช้ในการดูแลสุขภาพคือผมไม่มองเรื่องอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะผลกำไร
อืม
ผมคิดแค่ว่าสุขภาพของคนไข้
อืม
จะเป็นยังไงต่อไป เดี๋ยวตอบเดี๋ยวผลกระทบหรือว่าเขาเรียกอะไรผลตอบกลับนะเอฟเฟกต์มันจะมาเองนะ
อืม
เรื่องธุรกงธุรกิจเมื่อก่อนไม่เคยคิดแต่ปัจจุบันนี้พี่น้องครับสินค้าเราอ่ะมันขายตัวเราเองอยู่แล้ว
โอ
อ้ยู่ที่ว่าคุณจะตัดสินใจ
อ่า
คุณ มีอุปกรณ์ขุดทอง
อืม
คุณจะเอาเสียม หรือคุณจะเอาแมคโคร
ว้าว
ประมาณนี้บริษัทบ่อทองเขามีพื้นที่ให้คุณเท่ากัน
ว้าว
อยู่ที่ว่าคุณเนี่ยจะใช้อุปกรณ์เสียมหรือคุณจะเอาแมคโครขุด
สุดยอด
อ่าประมาณนี้ขอบคุณพี่พรมากเลยเออที่โอ้โหนำ
<laughs>
<laughs> ฉันไม่เคยถ่ายมันแบบนี้ประมาณ
ตื่นเต้น
เป็นปี
อ่า
ปกตินางถ่ายจนบอกเลยนะโอ๊ยทเวลของฉันนี่เจ็บเจ็บ ว่าแบบนี้มันเลิศมากแล้วบอกเลยนะ ท่านผู้ชมสำหรับเพศที่สามนะบอกเลยนะ ฟิตแน่นอนจ้ะเพราะอะไรอะไรมันไม่ได้ขยายอะ
ว้าว เออ
เนื้อตรงนั้นเรามันไม่ได้ขยายเออมันไม่ได้ขยายเลยคือมัน
อ๋อ มันบ่ได้เบ่งกันบ่จุ๊บหมดเลย
ใช่ บอกเลยว่าในระบบไอ การย่อยอาหารอะไรของเราตับไตไส้พุงเนี่ยมันปั่นออกเองแล้วมันออกมามันเหมือนเราตีวุ้นน่ะ
โอ้ ว้าว
เออมันตีวุ้นอุ้ย ฉันก็ขี่เลิศแท้ประมาณนี้นะเออมันเป็นก้อนแบบใหญ่หลวงคือแบบออกมาแบบพอออกแล้วปุ๊บอุ้ย
ว้าว
มันคือเบาแท้เออก็เลยว่า
ว้าว
ห่วย ค่าข้างในเราดีบอกเลยนะจ๊ะคนที่ผิวไม่ดีผิวแห้งกร้านนะไม่มีออร่าบอกเลยตัวเนี้ยช่วยได้ โซวีคอฟฟี่สำหรับคนที่ทุนน้อยงบน้อยนะแต่สำหรับใครที่อยากดูแลแบบครบวงจร Food Matrix ตอบโจทย์คุณแน่นอน
ว้าว
ผมรับประกันผมอูหัวและหน้าที่การทำงานของผมรับประกันเลยเพราะผมทานมาแล้วอันนี้บอกเลยนะไม่มีค่าโฆษณาเพราะผมตั้งใจเอาวิทยาทานนี้บอกเพื่อเอาบุญเพราะผมเคยทานมาแล้ว Food Matrix ตอบโจทย์คุณแน่นอนจริงๆและผมกำลังจะก้าวเข้าสู่ อ่าเป็น ผู้อ่ะนะฮะ กระจาย product หรือที่เขาเรียกว่านักธุรกิจ Foodmatic อย่างเต็มตัวอีกครั้งหนึ่งนะมาควบคู่เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพของผู้ป่วยอย่างแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเราไปพบเจอกัน นะครับผมอ่า
ขอบคุณมากๆค่ะน้องบอส
ประมาณนี้นะจ๊ะ
ออกจากใจจริงๆนะคะเมื่อนี้เขาบ่ได้สร้างขึ้นอันนี้คือเรื่องสดๆหยิบโทรศัพท์กันอัดแทบบ่ทันเลย
มันเลิศ และที่สำคัญนะเป็นการประเดิม iPhone สิบสาม ด้วยนะ
ว้าวเฮงปัง
เพราะพี่พรบอกเอ้ยขอถ่ายได้ไหมแบตพี่ก็จะหมด ไม่เป็นไรพี่เอา iPhone สิบสาม ของน้องถ่ายเลยจ้า เพราะเต็มใจที่จะเอาวิดีโอนี้นะ เพื่อนะครับผมฝากกับสมาชิกครอบครัว Foodmatic และที่สำคัญหวังว่าคลิปนี้จะถึงนะครับผม อ่าบอสโจหรือว่าพี่โจ Foodmatic นะที่ให้ความอบอุ่นนะสำหรับบิ๊กบอสเหมือนเดิมตั้งแต่เมื่อวันก่อนจนถึงทุกวันนี้นะครับไม่เคยลืมครอบครัว Foodmatic upline นะครับผมพี่ก๊อฟนะครับผม พี่หมอมนทานะครับผมและที่สำคัญนางฟ้าสุดสวยของเราที่เคยมอบชีวิตใหม่ให้กับหมอบิ๊กบอสก็คือพี่สมพรบริสุทธิ์นะครับแล้วเราไปพบเจอกันนะคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ